สวัสดีค่ะทุกคนคะ สวัสดีวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนเป้าหมายกระทันหันเลยนะคะทุกคนนะ จริงๆแล้วเนี่ย ควรจะต้องไปสารวน นะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะ พาไปดูป้อมต่างๆนะคะ ที่อยู่แนวกำแพงเมืองของอยุธยาใช่ไหม ซึ่งกี้ก็บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวกี้จะพัก <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันนี่คือการพักหรือเปล่า <laughs> พอดีงานเสร็จแล้วไงคะ งานเสร็จก็มันก็คงไม่มีอะไรที่จะต้องทำนอกจากพาออกมาทำคลิปดีกว่านะคะ เพราะว่าหนึ่งได้ความรู้ได้ประโยชน์ได้เที่ยวด้วยนะคะ และได้มารู้เรื่องราวต่างๆนานาก่อนที่มันจะสายเกินไป ที่เคยบอกแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พามาดูเรื่องพวกนี้ ถึงมันจะท้าทายมันจะยาก เพราะว่าไอ้ความยากคืออะไรรู้ไหม ข้อมูลมันมีอ่ะ เยอะแยะตะแป๊ะไปหมดอ่ะนะคะ หลากหลายด้วยทุกวันนี้ แต่ว่าแหล่งโบราณสถานต่างๆเนี่ยมันไม่อยู่รอเรา ชีวิตกี้ก็คงเหมือนกันอ่ะ มันก็คงไม่อยู่รอใครเหมือนกันอ่ะ เพราะฉะนั้นบางทีแบบมันเหนื่อยๆก็แอบมีบ่นๆบ้างแหละนะ ต้องขออภัยผู้ที่ติดตามด้วยนะคะ มันเหนื่อยจริงๆนะคะทุกคน เพราะอย่างที่บอกนะคะว่ามาเที่ยวพวกแหล่งโบราณสถานพวกนี้มันหาความสบายไม่ได้เลยอ่ะ ร้อน เหนื่อย หิว อ่า นะคะ เข้าไปในโบราณสถานก็เอาเข้าไปได้แต่น้ำ เดี๋ยวไปนั่งกินอาหารไปปิกนิกอยู่ในโบราณสถานมันแหมมันก็จะดูกระไรอยู่ใช่ไหมคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่คิดว่าช่วงนี้เราคงจะไม่ได้ไม่ได้เข้าไปที่วังหลวงกันสักพักหนึ่งแหละ แต่ยังไม่จบนะคะ เรื่องของพระราชวังโบราณยังไม่จบนะคะทุกคน มันมันไม่ได้จบง่ายขนาดนั้นหรอก จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวต่างๆที่ทำไปตลอดระยะเวลาปีกว่าเกือบสองปีที่เข้าไปสารวนอยู่ในพระราชวังโบราณเนี่ยนะคะ กี้ยังคิดว่ามันมีข้อมูลบางอย่างอะที่มันยังไม่ success ทั้งหมด คือยังไม่เขาเรียกอะไรนะ ยังไม่ยังไม่หมดอะ เพราะที่นั่งต่างๆ จุดตั้งต่างๆเนี่ยนะคะ คือเรารู้รู้รู้ตามเอกสารในชั้นหลังๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาก็คือมีการสืบค้นกันมาตลอด ดังนั้นกี้ถึงได้บอกไงคะว่าการจะทำเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์ในยุคสมัย ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ย ความยากมันอยู่ที่ว่าเอกสารน่ะมันมีข้อความมันมีเยอะไปหมดแหละ แต่ความเป็นจริงคือสถานที่จริงอ่ะมันไม่ได้มีตามหนังสือเลย มันตอกย้ำนะคะ เพราะว่ากี้เป็นคนลงพื้นที่ตลอดกี้จะเข้าใจสิ่งนี้อย่าง แบบเขาเรียกว่าทะลุปุโป่งเลยอ่ะไอ้คำว่าทะลุปุโป่งไม่ได้หมายความว่ารู้ทั้งหมดนะ หมายความว่ารู้เลยว่า เอ่อข้อความบอกอยู่ตรงเนี้ย ลงไปพื้นที่จริงๆไหนวะ ไหนไหนไม่มี ไอ้ไม่คือไอ้มีรากฐานเนี่ยยังพอเข้าใจได้ บางจุดนี่โชคดีหน่อยยังเหลือร่องรอยเนี่ยอย่างข้างหลังเนี่ย อันนี้คือศาลพระกาฬนะคะทุกคน หลายคนทราบไหมว่ามันคือศาลพระกาฬ ตอนกี้มาตอนแรกกี้ยังเข้าใจว่ามันคือศาลหลักเมืองเลยตอนแรกอะ ตอนแรกที่มาเลยนะ ก็นานแล้วนะเป็นหลายปีอะ เพราะเราเข้าใจว่าอันนั้นน่ะเป็นศาลหลักเมืองหลังใหม่ และอันเนี้ยเป็นศาลหลักเมืองหลังเก่า เห็นป่ะ บอกแล้วไงว่ามันต้องโง่ก่อนฉลาดนะคะทุกคน ไม่มีใครรู้มาตั้งแต่เกิดหรอกนะคะ แล้วกี้ก็เป็นคนที่ ไม่เคยรู้สึกว่าการไม่รู้เป็นเรื่องผิด อย่างที่เคยพูดไปนะคะทุกคน ไม่รู้เนี่ยไม่ผิดหรอก ไม่รู้ก็คือหาข้อมูลมันก็จะรู้ถูกไหม เพราะว่ารอยหยักในสมองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้ โดยการที่เราหาความรู้ใส่หัวเราไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆนั่งรอ ให้เขาเป็นลูกอีแรงอะไรเงี้ย ต้องขอยืมคำพูดของดอกเตอร์วีรพัฒน์ ผู้เจริญ อาจารย์เป็นอีกคนหนึ่งที่กี้ติดตามท่านตลอดเลยนะคะ ท่านเคยไปทำงานนาซา เคยติดตามท่านครั้งแรกตอนท่านออกรายการเจาะใจนะคะ แล้วก็ได้รู้สึกว่า จริงๆ คือกี้กี้เป็นคนที่ชอบอาจารย์อาจองค์อยู่แล้ว พออาจารย์วรพัฒน์มาออกรายการเนี่ย ก็ดูคู่คู่ไปเลย รายการเจาะใจเป็นรายการที่ดีมากนะคะ แล้วก็พิธีกรเนี่ยพี่ดูสัญญาเนี่ย ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะ กี้มองว่าพี่ดูเป็นพิธีกรที่รักในอาชีพตัวเองอะ่ะ คือทำอาชีพตัวเองมาโอ้โหกี่ปีอะ่ะ คือพูดง่ายคือถ้าพูดถึงพี่ดูสัญญาคุณากรนี่ก็ พิธีกรในเมืองไทยเบอร์ต้นๆนะคะ ชอบชอบ แล้วก็รายการเขาเนี่ย จะเอาคนที่มี เรื่องราวที่มันเป็นโพสิทีฟต่อสังคมเนี่ยมาออก นะคะ แล้วพี่ดูเคยพูดว่าอะไรนะ ถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนรายการก็ต้องอุดหนุนสปอนเซอร์จริง นะคะ ต้องอุดหนุนสปอนเซอร์ที่อุดหนุนรายการเขาจริงๆนะคะ ถึงแม้จะไม่ชอบใช้ก็ควรจะต้องซื้อ จริงๆจริงๆ เพราะว่ารายการจะได้อยู่ได้นะคะ เพราะว่ารายการดีๆเนี่ยหายากนะคะทุกคน เมื่อก่อนกี้เคยติดตามรายการอะไรนะ คนค้นคน อ่า คนค้นคน ที่พิธีกรเนี่ยเขาไปเล่นละครเรื่องอะไรนะ ขุนรองปลัดชูใช่ไหม ชอบพี่เขามากเลยอ่ะ คืออย่างที่บอกนะคะว่าคนเราเนี่ยมันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอกเสมอไปทุกครั้งอย่ามองแค่นั้น อยากให้มองลงไปที่ใจอะนะคะว่าเขาทำเพื่ออะไร แล้วก็ต้องการจะสื่ออะไร ที่อยากให้เขากลับมาทำรายการอีกอะไม่รู้ว่าตอนนี้รายการเขายังอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยเออทำเป็นเล่นไปนะเนี่ย คือเราก็มัวแต่สารวนแต่เรื่องของเรานะคะ ทุกวันนี้จะดูรายการเนี่ย ก็ได้แต่ดูรายการที่มันเด้งขึ้นมาตามฟีดที่เราติดตามไว้เจาะใจในดูตลอดอยู่แล้ว นะคะ เพราะว่าล่าสุดนี่ อ๋อล่าสุดนี่เขาเอาตำรวจมาออกใช่ไหมตำรวจที่จับเรื่องอะไรไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกโอนอะไรโอนเร็วโอนไวอะไรต่างๆนานาน่ะ แต่ก่อนทริปนั้นรู้สึกจะเป็นคุณสิริวัฒน์ คุณสิริวัฒน์ที่ขายแซนด์วิชอ่ะ กี้ยังเคยซื้อแซนด์วิชแกเลย ตอนที่แกขายอยู่ที่แถวแถวเอ่อ เอ่อรถไฟฟ้าช่องนนทรีย์แล้วก็สถสถสถานี บี ที เอส สีลม เพราะที่ทำงานกี้อยู่แถวนั้นนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ คืออย่างที่บอกนะคะว่า คือการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรแบบเนี้ยคือกี้เป็นคนที่ study คนที่มีความสามารถทุกคน ไม่ได้หมายความว่าคนไม่มีความสามารถไม่ study นะก็ study ไงแต่ study ว่าทำไมมึงถึงทำอันนี้ไม่ได้วะอะไรประมาณอย่างนี้นึกภาพออกไหมแต่เราต้อง study คนเก่งอ่ะคนที่มีความสามารถอย่างอาจารย์เฉลิมชัยอย่างเงี้ยกี้ก็ study ท่านอยู่เสมอ คืออาจารย์เฉลิมชัยเป็นคนที่ ทำให้กี้มีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะ chill กับคำด่าของคนได้มากเลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเราแคร์มากเวลาใครมาพูดอะไรเนี่ยเราจะแคร์มากเดี๋ยวนี้เฉยๆก็ด่าให้มันอยู่ในขอบเขตละกันนะคะแต่ถ้าด่าไม่มีขอบเขตทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะไอการที่คุณจะไปด่าใครเขาง่ายๆนะคะก็เห็นอยู่เห็นเป็นข่าวเป็นข่าวเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเราดีกว่า ชวนคุยเรื่องอื่นนะคะเพราะว่าจริงๆวันนี้เราอยากจะ รีแลกซ์นะคะเราไม่ได้จริงจังมากเพราะว่ากี้อยู่ในโหมดของการพัก พักหมายถึงพักที่จะลงไปดูเรื่องราวที่มันค่อนข้างจะแบบเจาะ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 นะคะแต่ว่าจะมาดูสัพเพ โอ้ยจะเรียกว่าสัพเพเหระไม่ได้หรอก ทุกอย่างในอยุธยาไม่มีคำว่าสัพเพเหระนะคะทุกคนทุกอย่างมันมันมีเรื่องราว เพราะว่าอาณาจักรเนี้ยมันอยู่มานานอยู่มาสี่ร้อยสิบเจ็ดปีอยู่มานานรวมรัตนโกสินทร์กับกรุงธนเข้าไปอีกสองร้อยห้าสิบห้าเป็นเท่าไหร่เข้าไปแล้ว สี่หนึ่งเจ็ดกับสองห้าห้าเป็นเท่าไหร่ หกร้อยกว่า <laughs> บวกเลขบ่งบอกถึงสติปัญญาอันน้อยนิดเลยบวกเลขไม่ได้หกหกนั่นแหละหกร้อยกว่าปีนั่นแหละประมาณนี้นะคะดังนั้นเนี่ยอยุธยาไม่มีคำว่าไร้สาระหรือว่าไม่มีอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มัน มันจะรู้เล่นๆไม่ได้อะมันต้องรู้ลงไปจริงๆเพราะว่าตอนแรกที่ลงมาตอนแรกๆกี้ก็กล่าวว่าเออไม่ได้หรอกเดี๋ยวกูเดิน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 ของกูไปเรื่อยๆนึกภาพออกไหมเดินถ่ายรูปแชะแชะอย่างเงี้ยไปตามตรงนั้นตรงนี้ที่หลายคนก็ไปกันเอามันเล่นไปนะคะพอลงมาจริงๆแล้วด้วยความที่แบบนิสัยส่วนตัวก็เป็นคนที่แบบสารแนมากอะเสือกไปทุกเรื่องแหละประมาณนี้นะคะ <laughs> คือเสือกแต่เฉพาะเรื่องที่เราอยากรู้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราเราเราต้องทำมันจริงๆหน่อยนะคะแต่ว่าอาจจะไม่เทียบเท่าระดับครูบาอาจารย์เขาหรอกแต่กี้ก็ทำตามสไตล์ของกี้ทุกคนคะได้ยินเสียงลมตลอดไหม อยู่ดีๆมันก็หนาวขึ้นมาซะเฉยๆนะคะตอนนี้อากาศแปรปรวนมากไม่แน่นะคะเดี๋ยววันหนึ่งวันใดยืนๆอยู่เงี้ยขั้วโลกเกิดแบบพลิกอย่างเงี้ยยืนๆอยู่กึก อยู่อย่างนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ยดูหนังมากดูหนังมากประมาณนี้นะคะอ่ะไป พามาดูศาลพระกาฬเดี๋ยวไม่พูดเรื่องศาลพระกาฬเลยเห็นไหม กำลังจะบอกเฉยๆค่ะว่าตอนแรกที่มาแถวเนี้ยกี้เข้าใจว่ามันเป็นศาลศาลหลักเมืองเก่า คือก็พยายามจะอธิบายให้ฟังไงว่าคนเราเนี่ยมันก็ต้องโง่ก่อนใช่ป่ะถึงจะฉลาดได้เอออะไรประมาณอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ยังไม่ฉลาดแล้วนะ กี้คิดว่า ไม่มีใครฉลาดเกินใครอะนะคะเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้านะคะ เหนือซาลาเปาอะไรนะเหนือกระดาษมีซาลาเปา เอ๊ะไม่ใช่อะไรวะเหนือกระดาษมีซาลาเปาเออใช่ใช่เหนือกระดาษก็ยังมีซาลาเปา ไอ้คำพูดพวกนี้มันเป็นคำพูดโบราณโบราณต้องเป็นคนที่เกิดใน generation generation กี้เท่านั้นแล้วถึงจะเข้าใจไอ้คำเนี้ยเหนือฟ้ายังมีฟ้าแล้วมันก็จะเถียงขึ้นมาบอกว่าเหนือกระดาษก็ยังมีซาลาเปาดูหนังจีนมากไงยุคนั้นหนังจีนโคตรดังเลยเปาบุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่าส่วนจันเจ้าชอบกินโอเล่ เซเลอร์มูนตาเลตกน้ำตาย เนี่ยเนี่ยไอ้คำพวกนี้มันเป็นแบบใน generation เราทั้งนั้นใครเกิดปีเดียวกับกี้นะจะรู้เลยว่ากี้พูดถึงเรื่องอะไร ทุกคนคะอันนี้ศาลพระกาฬนะ อย่างที่บอกนะวันนี้ไม่ไม่คุยเรื่องเครียดนะ คือกี้ลงมาดูข้อมูลอะไรบางอย่างที่จะทำต่อไปนะคะคืออย่างที่บอกนะคะการที่เบรกพักเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเบรกแล้วเบรกอยู่กับบ้านนอนเฉยๆอันนั้นนะไม่ใช่ไม่ใช่กี้แน่ การเบรกก็คือต้องลงมาในพื้นที่เหมือนเดิมหาข้อมูลเหมือนเดิมไปนู่นไปนี่เหมือนเดิมนะคะ ตราบใดที่ยังทำได้ไหวอยู่ก็ยังทำอย่างที่บอกนะคะอายุเรามากขึ้น มันมันเสียเวลาไปกับ กับเรื่องราวอื่นไม่ได้แล้วนะคะในเมื่อคิดจะทำก็ทำให้มันจริงๆไปเลยนะคะแล้วก็จะได้ถือโอกาสว่าถ้าเราทำเรื่องอยุธยาจนหนำใจเราละ เราจะได้ไปที่อื่นบ้างนะคะเพราะว่าโบราณสถานในประเทศไทยไม่ได้มีแต่ในอยุธยาที่เดียวนะคะทุกคน คือกี้รู้ตัวเองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ ยึดติดกับบางเรื่องนิดนึงเหมือนกันเวลาเราทำเรื่องพวกนี้เราก็จะแอบมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครมาแตะต้องมาทำลายมึงห้ามปีนนะมึงห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้มันจะมีฟีลนั้นอยู่บ้าง แต่ก็ต้องใช้ธรรมะเข้าข่ม แล้วก็พยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องที่มันต้องเป็นเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ทุกวันนี้เรายังบังคับให้คนรุ่นใหม่ๆหรือว่าคนที่อยู่ในเจเนอเรชันรุ่นต่อจากพวกเราเนี่ยให้รักในงานพวกนี้ ให้รักแบบมากๆรักถึงขนาดฝังหัวอย่างเงี้ยเราทำได้ปะล่ะเราบังคับใครไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันสมควรทำทำแล้วมันดีต่อใจเราดีต่อคนอื่นก็ทำไปเถอะไม่ได้เดือดร้อนใคร ย้ำกันอีกทีนะคะ ทำเนี่ยก็ไม่ได้ ก็ทุนส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นกี้ก็เลยมองว่าบางครั้งกี้ก็อยากจะทำในสิ่งที่กี้อยากทำ นะคะไม่ได้หมายความว่าถือดีนะไอ้คำว่าถือดีมันมันมันอีกแบบนึงแต่นี้แค่จะบอกถึงวัตถุประสงค์เฉยๆว่า กี้ก็มีเหตุผลที่ทำแบบเนี้ย นำเสนอแบบเนี้ยมันเป็นเหตุผลส่วนตัวที่กี้มองว่าถ้าคนที่ติดตามอยู่ตลอด แล้วดูไปเรื่อยๆเขาดูไปเรื่อยๆแล้วแบบดูไปเรื่อยๆอ่ะจะจะเข้าใจเองอ่ะว่ากี้ต้องการจะสื่ออะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราบังคับใจใครไม่ได้ดังนั้นก็ทำทำเท่าที่เราทำได้เท่าที่จะไหวนะคะแล้วก็ถึงเวลาก็จะได้ไปจังหวัดอื่นบ้าง ไปประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงเราที่กี้มีความรู้สึกว่ากี้ชอบที่นั่นมากเลยอย่างที่บอกว่าในชีวิตหนึ่งไปมาสองครั้งละ แล้วก็รออยู่ว่าเดี๋ยวถ้าได้ไปอีกก็จะไปแน่ๆนะคะอาจจะต้องใช้เวลา ไปอยู่หลายวันหลายเป็นเดือนแหละนะคะถ้าต้องไปจริงๆนะคะก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงเพราะว่า เฉพาะแค่ในอยุธยาเนี่ยก็โหกระดิกตัวไปไหนไม่ได้แล้วอะ อย่างที่บอกนะคะว่าพอมันลงมาจริงๆแล้วมันเหมือนกับมันค่อนข้างมีความผูกพันนิดๆเหมือนกันนะคะมันเหมือนกับถ้าไม่มาแล้วมันขาดอะไรไปอย่างมันก็อยากจะมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเออเมื่อวานนี้มีคนมา มาคอมเมนต์ ใช่ไหมเขามาคอมเมนต์ในตอนที่เราพูดถึงเรื่องอยุธยาเสียกรุงอะไรเงี้ยพี่เอ่อที่เป็นผู้ติดตามท่านใหม่นะคะกี้สวัสดีนะคะพี่นะคะแล้วก็ยินดีที่ ที่เราจะได้เป็นเป็นเป็นเพื่อนคุยกันในเรื่องพวกนี้ต่อไปกันนานๆนะคะแต่แค่อยากจะบอกเฉยๆว่า จริงๆแล้วกี้ไม่ได้มีเรื่องของเซนส์หรืออะไรอะไรพวกนั้นหรอก คือเซนส์ของกี้ก็อาจจะมีความรู้สึกแค่ว่า มันน่าใจหายอะนะคะที่เมืองเก่า อยุธยาเนี่ยนะคะสี่ร้อยกว่าปี คือแถวเนี้ยมันอาจจะดูแล้วว่าอาจจะยังดูแล้วอาจจะยังไม่ค่อยนึกภาพเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่เราลงไปเดินในพื้นที่บ่อยๆลงไปในพระราชวังหลวงตลอดเป็นปีๆอย่างที่กี้บอกหลายคนที่ติดตามจะรู้ คือกี้แอบคิดอยู่เสมอว่านี่เหรอวะสิ่งที่มันเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ายิ่งแบบไปอยู่ในบรรยากาศที่มัน feel มันได้หรือช่วงใกล้วันต่างๆนานาที่คนเขาระลึกถึงกันอย่างวันเสียกรุงอะไรต่างๆนานาเนี่ย เราก็จะรู้สึกอินอะไปกับ moment นั้นๆอะ ว่ามันคือแบบ มันคือความเจ็บช้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ สิ่งที่มันแบบพลิกเลยอะ มันคือแบบเฮ้ย ระยะเวลาแค่สองร้อยกว่าปีแหละไอ้ความรู้สึกนั้นมันหายไปไหนวะ อะไรประมาณอย่างนี้ไงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยดังที่บอกไงว่าพอทำเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วอ่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราอาจจะ คือเราไม่ควรจะเอาความรู้สึกของเราอ่ะใส่ลงไปเยอะขนาดนั้น นะคะแล้วกี้ย้ำกันอีกทีว่ากี้ไม่ได้มีเซนส์อะไรเรื่องพวกนั้นหรอกคือกี้ก็นับถือพุทธศาสนาไหว้พระสวดมนต์ทำจิตใจให้สงบคิดดีทำดีอย่างที่ท่านพุทธทาสท่านสอนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าในมุมนึงเราก็มีความรู้สึกว่า ในบางเรื่องบางราวเนี่ยเราไป control คนอื่นไม่ได้ไป control ความคิดคนอื่นก็ไม่ได้ด้วย ก็ทำให้ดีที่สุด นี่วันนี้คุยเรื่องอะไรวะเนี่ย ไม่ได้คุยเรื่องศาลพระกาฬเลยคุยเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> อ่าไม่เป็นไรค่ะทุกคนไปเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปตรงจุดที่เราจะไปกันนะคะซึ่งกี้อาจจะไม่ได้พาเก็บรายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผ่านมา อย่างที่บอกนะคะตอนนี้เป็นอยู่ในโหมดของการพักของกี้อยู่นะคะขอพักหน่อยนะคะพักก็คือได้ลงมาดูเรื่องราวอื่นๆบ้างนะคะดูซิว่าเราจะทำเรื่องอะไรต่อไปนะคะแล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดือนหน้าเราอาจจะได้ไปที่อื่นกันบ้างนะคะใช้คำว่าเดือนหน้าเลยสิดูสิวางแผนระยะไกลมากอะเพราะว่าไม่รู้ว่าเดือนนี้จะเริ่มขึ้นเรื่องอะไร เอาจริงนะถ้าขึ้นเรื่องป้อมนะขึ้นเรื่องป้อมหรือขึ้นเรื่องกำแพงวังอยู่กันไปทั้งปีอะปีเนี่ย <laughs> อ่ะอ่ะโอเคค่ะทุกคนลาไปที่ศาลพระกาฬนะคะแล้วก็ใครมาอยุธยาอย่าลืมเข้าไปกราบขอพรศาลหลักเมืองนะคะที่นี่ก็เคยพามาแล้วไงนะคะแล้วก็บอกเรื่องราวไปหมดแล้วนะคะว่าเรื่องราวต่างๆนานาเป็นไงต้องไปย้อนดูนะคะไม่พูดซ้ำแล้วนะคะเราจะได้ไปตรงจุดอื่นกันบ้างบ๊ายบายค่ะทุกคนขอให้ทุกคน มีความสุขนะคะแล้วก็ชีวิต เข้มเออเขาเรียกอะไรนะหนักแน่นดังเช่นกับ หลักเมืองแห่งนี้นะคะที่อยู่กับอยุธยามานานนานแล้วนะคะทุกคนแล้วก็คือเหมือนกับทุกจังหวัดมันต้องมีหลักเมืองไงถูกไหมเหมือนกับว่าเป็นลักษณะของกึ่งกลางของ ของจังหวัดอ่ะเป็นจุดเขาเรียกเป็นจุดเมนของของจังหวัดอ่ะประมาณเนี้ยที่อาจจะใช้คำพูดไม่ค่อยเป๊ะๆนะแต่ว่าประมาณนั้นแหละเพราะว่าทุกๆจังหวัดก็มีกรุงเทพก็มีภูเก็ตใช่ไหมภูเก็ต ก็มีแล้วก็จังหวัดไหนนะที่แบบนครคือมีหมดอ่ะทุกจังหวัดมีหมดแหละแต่แล้วแต่ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ย จะได้รับความศรัทธามากน้อยยังไงอันนี้ก็คือความจริงที่ต้องพูดกันบางจังหวัดนี่มีความศรัทธามากคนก็จะเยอะมากใช่ไหมคะอะไร อยุธยานี่คืออันนี้คือก็อันนี้เขาบูรณะใหม่ล่าสุดละจริงๆแล้วบูรณะจริงๆเลยนะล่าสุดจริงๆก็คือเมื่อเนี่ยเมื่อประมาณปีสองปีที่ผ่านมานี่แหละทุกคนก็เห็นอยู่นี่ใช่ไหมคะอ่าโอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะเดี๋ยวกี้ จะไปดูพื้นที่ที่จะทำงานต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ